การดำเนินงานด้านสถานศึกษาพอเพียงของโรงเรียนกระบุรี จังหวัดระนอง เพื่อขอประเมินเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษา โรงเรียนกระบุรีก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 17 พฤษภาคม พุทธศักราช 2494 ณ สถานที่ปัจจุบัน ดอนตาตุ่ม หมู่ที่ 2 ตำบลน้ำจืด อำเภอกระบุรี จังหวัดระนอง ครั้งแรกเปิดการสอนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 ตามแผนการศึกษาแห่งชาติ สังกัดกรมสามัญศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ จนถึงปีพุทธศักราช 2504 ได้มีการเปลี่ยนแปลงระบบการศึกษาจากชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 เป็นระบบประถมศึกษาปีที่ 5-7 ในสังกัดกรมสามัญศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ ตั้งแต่ปีการศึกษา 2522 เป็นต้นมา โรงเรียนได้เปิดการสอนเพียง 6 ชั้นเรียน ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงประถมศึกษาปีที่ 6 จนถึงวันที่ 1 ตุลาคม พุทธศักราช 2523 ได้ถูกโอนไปสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการประถมศึกษาแห่งชาติ เมื่อในวันที่ 7 กรกฎาคม พุทธศักราช 2546 โรงเรียนเข้าสู่เขตพื้นที่การศึกษาระนอง สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ วิสัยทัศน์โรงเรียนกระบุรี ภายในปีพุทธศักราช 2564 โรงเรียนกระบุรีจะพัฒนาคุณภาพการศึกษาในทุกๆด้าน ก้าวสู่มาตรฐานโรงเรียนคุณภาพประจำตำบล เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้แก่ชุมชน ก้าวสู่ยุค 4.0 เพิ่มพูนทักษะ กระบวนการและวิชาชีพ โดยยึดหลักการมีส่วนร่วม เป็นต้นแบบเศรษฐกิจพอเพียง
โรงเรียนกระบุรี มีหลักการบริหารจัดการแบบมีส่วนร่วม โดยยึดหลักธรรมาภิบาล ภายใต้แนวทางของความพอเพียง ความมีเหตุผล และมีการเตรียมตัวให้พร้อมรับการเปลี่ยนแปลงในด้านต่างๆ ที่เกิดขึ้นในสังคมโลกในยุคโลกาภิวัตน์ ซึ่งโรงเรียนมีผู้บริหารที่มีคุณลักษณะของผู้บริหารพอเพียง มีการบริหารจัดการสถานศึกษาที่สอดคล้องกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนจัดให้มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมการดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงให้แก่บุคลากร โดยจัดทำโครงการพัฒนาศักยภาพบุคลากร เพื่อพัฒนางานและการจัดการเรียนรู้ในรูปแบบการบูรณาการองค์ความรู้เกี่ยวกับกลุ่มสาระการเรียนรู้ต่างๆ โดยสอดแทรกเนื้อหาของหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ควบคู่ไปกับการใช้คุณธรรมในการดำเนินชีวิตให้กับนักเรียน พร้อมทั้งขยายผลสู่ผู้ปกครองและชุมชนอย่างต่อเนื่อง โรงเรียนมีนักเรียนที่เป็นแกนนำเรื่องให้ความรู้ความเข้าใจและเห็นคุณค่า รู้จักใส่ใจเรื่องทรัพยากรสิ่งแวดล้อมให้กับเพื่อนๆนักเรียน รวมทั้งมีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่ภายนอกสถานศึกษา คณะกรรมการสถานศึกษาของโรงเรียน มีบทบาทในการให้การสนับสนุนส่งเสริมสถานศึกษา ในการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีการประชุม ปรึกษาหารือเพื่อหาแนวทางในการส่งเสริมกิจกรรม การเรียนรู้ของครูและนักเรียน โดยสอดแทรกหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในกระบวนการเรียนรู้อยู่เสมอ ในด้านอาคารสถานที่และสิ่งแวดล้อม โรงเรียนมีการบริหารจัดการด้านอาคารสถานที่และแหล่งเรียนรู้ในโรงเรียน มีอาคารเรียน มีฐาน แหล่งเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง คือ ฐานธนาคารขยะ ฐานเลี้ยงปลาดุก ฐานเกษตรพอเพียง ฐานปุ๋ยหมัก ฐานมารยาท ฐานสหกรณ์ ฐาน ICT เผยแพร่พอเพียง ฐานมโนรา และฐานสื่อพอเพียง จากการดำเนินงานตามวิธีดังกล่าว ส่งผลให้โรงเรียนสามารถพัฒนานักเรียนที่ได้โอกาสให้มีทักษะชีวิตและมีชีวิตที่ดี โรงเรียนกระบุรี จังหวัดระนอง จึงมีความพร้อมในการเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษา โดยตระหนักและนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ไปใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน และใช้วิถีชีวิตอย่างยั่งยืนต่อไป